สวัสดีครับ ผมนายปณวัฒน์งามดวงกมลนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกระบวนการสื่อสารทางการตลาดครับ ซึ่งกระบวนการสื่อสารทางการตลาดเนี่ยประกอบด้วยกันทั้งหมด แปด กระบวนการ นั่นก็คือ หนึ่ง ระบุปัญหาหรือโอกาส สอง กำหนดวัตถุประสงค์ สาม เลือกผู้รับสารเป้าหมาย สี่ สร้างสาร ห้า เลือกใช้สื่อ หก ตั้งงบประมาณ เจ็ด ปฏิบัติตามแผน และ แปด ประเมินผลครับ เราจะมาเริ่มกันไปในแต่ละกระบวนการเลยนะครับ กระบวนการที่หนึ่งนะครับ กระบวนการระบุปัญหาหรือโอกาส ในกระบวนการนี้นะครับ ผู้ทำการตลาดจะต้องศึกษาวิจัยวิเคราะห์คู่แข่ง เพื่อให้มองเห็นถึงปัญหาและโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทางการตลาดนะครับ ซึ่งจะสนใจเฉพาะปัญหาและโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทางการตลาดเท่านั้น อันเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์หรือว่าการรับรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับแบรนด์ของเรานั่นเองครับ กล่าวก็คือว่าเราจะสามารถเปลี่ยน mindset ของลูกค้า ให้มองว่าสินค้าของเรานั้นดีมีคุณภาพได้ แต่เราไม่สามารถไปบอกลูกค้าได้ว่าราคาสินค้าของเราแพงหรือถูกนั่นเองครับ มาต่อกันที่กระบวนการที่สองนะครับ นั่นก็คือกระบวนการกำหนดวัตถุประสงค์ ในกระบวนการนี้นะครับ ผู้ทำการตลาดจะต้องดูการตอบสนองจากผู้บริโภค เพื่อที่เราจะได้มองเห็นปัญหาและโอกาสอย่างที่ได้กล่าวไปในประการที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในกระบวนการนี้เนี่ยเราก็จะสามารถจัดตั้งวัตถุประสงค์จากปัญหาและโอกาสที่มองเห็นได้ ซึ่งวัตถุประสงค์ ในการทำการสื่อสารการตลาดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย เพื่อทำให้เป็นที่รู้จัก เพื่อสร้างความเข้าใจ เพื่อเปลี่ยนเจตคติและการรับรู้ เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรม และสุดท้ายนะครับ เพื่อยืนยันความคิดหรือการตัดสินใจนั่นเองครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปในการสื่อสารทางการตลาดในแต่ละครั้งนั้นๆนั่นเองครับ มาถึงกระบวนการที่สามนะครับ นั่นก็คือกระบวนการเลือกผู้รับสารเป้าหมาย การเลือกผู้รับสารเป้าหมายเนี่ย เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตลาดเป้าหมายหรือว่า target market กับผู้รับสารเป้าหมาย target audience มีความแตกต่างกันอย่างไร ทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันตรงที่ว่าผู้รับสารเป้าหมายอาจจะมีจำนวนมากกว่าตลาดเป้าหมายนั่นเองครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าหากเราต้องการจะขายของเล่นให้กับเด็ก กลุ่มเป้าหมายของเรา หรือว่าตลาดเป้าหมายของเราก็คือเด็ก แต่ว่าผู้รับสารเป้าหมายเนี่ยอาจจะมีมากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กเอง ตัวผู้ปกครอง สคบ หน่วยงานที่ตรวจสอบการผลิตต่างๆ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่ากลุ่มผู้รับสารเป้าหมายเนี่ยมีมากกว่าตลาดเป้าหมายอย่างเห็นได้ชัดเลย ดังนั้นนะครับ เราต้องเลือกกลุ่มผู้รับสารเป้าหมายให้ดี เพื่อที่เราจะสามารถสร้างสารออกไปให้ตรงกับกลุ่มผู้รับสารเป้าหมายได้นั่นเองครับ และก็มาถึงกระบวนการที่สี่นะครับ ก็คือกระบวนการสร้างสารนั่นเองครับ ในกระบวนการนี้นะครับ เราจะต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะสื่อสารอะไรออกไป ซึ่งจะต้องดูจากโอกาส อุปสรรค ปัญหา หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราได้มองมาในกระบวนการก่อนๆนะครับ ก็จะมารวมกันในกระบวนการนี้ว่าเราต้องสร้างสารอะไรออกไป ซึ่งกระบวนการสร้างสารนะครับ เราจะต้องสื่อสารออกไป ให้ไม่ขัดกับปรัชญาขององค์กร หรือว่าพูดง่ายๆก็คือให้ไม่หลุดธีมขององค์กรนั่นเองครับ ซึ่งกลุ่มผู้รับสารเป้าหมายแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีความต้องการสารในรูปแบบที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในกระบวนการนี้นะครับ เราก็ต้องคิดให้ดีว่าจะสร้างสารอะไรออกไป ให้ผู้รับสารกลุ่มไหน เพื่อที่จะตรงตามความต้องการของกลุ่มผู้รับสารนั่นเองครับ และก็มาถึงกระบวนการที่ห้านะครับนั่นก็คือกระบวนการเลือกใช้สื่อ ในกระบวนการนี้นะครับ จากที่เราได้รู้แล้วว่าผู้รับสารเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหน เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกใช้สื่ออะไร หากเราต้องการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ให้กับผู้สูงอายุ ในปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุอาจจะยังเข้าไม่ถึงโซเชียลมีเดีย การใช้อินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นนะครับ สื่อที่เราจะเลือกใช้ก็อาจจะเป็นทีวีโทรทัศน์ หรือว่าถ้าเราต้องการขายของเล่นหรือสินค้าอะไรให้กับเด็กวัยรุ่นในปัจจุบัน เราก็รับรู้อยู่แล้วว่าวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยเข้าถึงโลกโซเชียลมีเดียอย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นสื่อที่เราจะเลือกใช้ก็อาจจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือช่องทางต่างๆที่ไม่ใช่ทีวีหรือวิทยุโทรทัศน์นั่นเองครับ ซึ่งในกระบวนการนี้นะครับ เราจะต้องเลือกใช้สื่อให้เหมาะกับสารที่เราได้สร้างเอาไว้ เพื่อให้สอดคล้องกับงบประมาณที่เรามี และเพื่อให้เกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงกระบวนการที่หกนะครับ ก็คือกระบวนการตั้งงบประมาณ ในกระบวนการนี้นะครับ ผู้ทำการสื่อสารทางการตลาดเนี่ยจะต้องจัดสรรงบประมาณให้ดีว่าจะใช้กับสื่อแต่ละประเภทเท่าไหร่ จะใช้แบบไหน ปกติแล้วนะครับ ฝ่ายสื่อสารทางการตลาดเนี่ยจะได้รับงบประมาณจากองค์กรมาอยู่แล้วว่าจะให้ใช้ในการสื่อสารทางการตลาดในครั้งนั้นๆเท่าไหร่กัน ซึ่งการสื่อสารทางการตลาดนี่นะครับ เราสามารถมองได้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราอาจจะแบ่งออกเป็นโฆษณา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การส่งเสริมการขาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การประชาสัมพันธ์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ต่างๆที่จะแบ่งก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะสื่อสารทางการตลาดในรูปแบบไหน และการสื่อสารทางการตลาดในครั้งนั้นๆก็อาจจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกันด้วยครับ กระบวนการที่เจ็ดนะครับ การนำแผนไปปฏิบัติ ในกระบวนการนี้นะครับ ผู้สื่อสารทางการตลาดเนี่ยก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่า การสื่อสารทางการตลาดนั้นประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ซึ่งเราก็จะมีกระบวนการย่อยอยู่ในหัวข้อนี้นะครับ นั่นก็คือการตัดสินใจทุกเรื่องที่กล่าวในแผน เช่น ประเภทของสื่อ วันเวลา ขนาด ภาพการถ่ายทำนักแสดงที่จะนำมาในการทำโฆษณาแต่ละครั้งนั่นเองครับ สอง การแบ่งหน้าที่ให้มีผู้รับผิดชอบทำหน้าที่ต่างๆจนสำเร็จ ถ้าเราไม่แบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนนะครับว่าใครทำหน้าที่อะไร การสื่อสารทางการตลาดของเราก็อาจจะใช้เวลามาก อาจจะเกิดความทับซ้อน และก็อาจจะใช้งบประมาณมากเกินไปนั่นเองครับ และในกระบวนการย่อยกระบวนการที่สามนะครับ นั่นก็คือการติดตามว่าการทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าในกระบวนการนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้แล้วว่าการสื่อสารของเราประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดนั่นเองครับ ซึ่งทุกฝ่ายในองค์กรนะครับก็ต้องทำงานประสานกันในเวลาที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดความทับซ้อนในการทำงานนั่นเองครับ ซึ่งบุคคลกลุ่มแรกที่จะรับรู้เกี่ยวกับการสื่อสารทางการตลาดนะครับ ก็คือพนักงานในองค์กรต่อมาด้วยคนในชุมชนครับ จากนั้นก็เป็นสื่อมวลชน และจะไปยังผู้บริโภคในลำดับท้ายสุดนั่นเองครับ ซึ่งการสื่อสารทางการตลาดในครั้งนั้นๆนะครับ หากมีความเกี่ยวข้องทางด้านกฎหมาย ทางองค์กรเองเนี่ยก็จะต้องไปปรึกษาทางภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงกระบวนการสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกระบวนการประเมินผลนั่นเองครับ ในกระบวนการนี้นะครับ องค์กรเนี่ยอาจจะจัดจ้างหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญในการประเมินผลว่าการสื่อสารทางการตลาดในครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ซึ่งในกระบวนการนี้นะครับ ผู้ทำการสื่อสารทางการตลาด จะต้องตั้งมาตรฐานขึ้นมาหนึ่งมาตรฐาน เพื่อดูอัตราการตอบสนองของผู้บริโภค ว่าเป็นไปตามอัตราการตอบสนองที่เราตั้งใจเอาไว้ในข้างต้นหรือเปล่า ซึ่งในกระบวนการนี้นะครับ เราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าวัตถุประสงค์ที่เราตั้งมานั้นเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้หรือไม่ ก็จบไปแล้วนะครับกับกระบวนการสื่อสารทางการตลาดทั้ง แปด หัวข้อ ผู้ทำการสื่อสารทางการตลาดนะครับ ก็จะอาศัย แปด หัวข้อนี้ในการทำให้การสื่อสารทางการตลาดครั้งนั้นๆเนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ หนึ่ง ระบุปัญหาหรือโอกาส สอง กำหนดวัตถุประสงค์ สาม เลือกผู้รับสารเป้าหมาย สี่ สร้างสาร ห้า เลือกใช้สื่อ หก ตั้งงบประมาณ เจ็ด ปฏิบัติตามแผน และ แปด ประเมินผลนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ